คะ อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อ่าวันก่อนเราเรียนกันถึงไหนแล้วคะ ฮาน่าเรียนถึงไหนแล้ววันนั้น
ท้องฟ้าจำลอง
อ่าเรา เรียนเรื่องบางกอกมีเสาชิงช้าบนท้องฟ้ามีทางช้างเผือก คุณครูเนี่ยพา พาใครไป คุณครูพาใครไป
นักเรียน
พานักเรียนแล้วก็พาก้อยใช่ไหมคะ อ่าพาก้อยไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลองนะคะ
ใช่ ลอง
ลองอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดกรุงเทพ
อ่าจังหวัดกรุงเทพนะคะแล้วครูเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยทำอะไรเอ่ย
ให้นักเรียนเขียนป้ายชื่อค่ะ
อ่าเขียนป้ายชื่อที่คล้องคอใช่ไหมคะ
แต่ก็เขียนเยอะเกินไป
ทีนี้ ใช่ก้อยเนี่ยแล้วก็เด็กคนอื่นๆเนี่ยเขียนไม่ถูก
ต้องเขียนเยอะ
เขียนบอกข้อมูลไปหมดเลยนะคะ ซึ่งข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ เราจะต้องให้
เขียนแต่เด็กหญิง แล้วก็ปฉันแค่ก็พอแล้วก็
อ่าถูกต้อง เราจะต้องเขียน อธิบายนะคะข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็ไม่เป็นข้อมูลส่วนตัวจนเกินไปนะคะ เช่นชื่อนักเรียนเนี่ยบอกได้ชั้นเรียนโรงเรียนชื่อคุณครูหมายเลขโทรศัพท์นะคะห้าอย่างนี้นะคะที่เขียนในชื่อของคอได้เราไม่ต้องเขียนบอกว่ากุญแจบ้านของเราเนี่ยแอบไว้ตรงไหนแบบนั้นนะคะไม่ต้องเขียนแบบนั้นนะคะ เพราะอันนี้นะคะมันเป็น ข้อมูลที่ เป็นไงคะ เขาบอกว่าอย่าใช้ข้อมูลที่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยเกินความจำเป็นนั่นเอง นะคะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยเปิดเผยข้อมูลไป <coughs> เป็นยังไงคะ มิจฉาชีพโจรก็จะ เอาข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะ อ่าทีนี้นะคะ วันนั้นครูให้ทำแบบ ฝึกหัดในหนังสือเล่มนี้แล้วยังคะหน้า วันนั้นครูให้ทำหน้าสามสามกับสามสี่แล้วใช่ไหม ในเล่มสีขาวอ่ะ ทำแล้วเหรอ อ่าทำแล้วนะคะ วันนั้นเราเฉลยไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ หน้าสามสามสามสี่ อะไรนะปีเงิน
ยังไม่ได้ทำหน้าสามสิบกับสามเอ็ดเลยค่ะ
หน้าสามสิบสามเอ็ดอ๋อไอเนี้ยไม่ต้องทำลูกไม่ต้องทำนะคะเพราะก่อนหน้านี้เราทำไปแล้วหน้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าเราทำไปแล้วหน้าสามสิบสามเอ็ดนะคะไม่ไม่ต้องทำก่อนนะคะไม่ต้องทำ อ่าทีนี้ให้นักเรียน วันก่อนเนี่ยเราทำหน้าสามสามกับสามสี่แล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ้าวบางคนยังไม่ทำเลย สามสามสามสี่ไม่ทำได้ไงวันนั้นเราเฉลยแล้วนี่ เอาไหนใครยังไม่ทำทียกมือ อ้าวยังไม่ทำเอานั้นเดี๋ยวทำพร้อมกันหน้าสามสามสามสี่ เอาทำพร้อมกัน ข้อมูลเราอย่าบอกใครนะให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้แล้วทำเครื่องหมาย กากบาทลงในวงกลมของข้อมูลที่ไม่ควรบอกกับบุคคลที่ไม่รู้จักอ่านักเรียนดูในหนังสือหน้าสามสิบสาม
ควรบอก ที่อยู่ค่ะ
ที่อยู่ ที่อยู่เราควรบอกกับบุคคลที่ไม่รู้จักไหมคะปีน
ไม่ควรค่ะ
ที่อยู่ อ่าไม่ควรเพราะฉะนั้นกากบาทไปเลย น้องพี
คุณครู
รหัสบัตรกดเงินหรือบัตร เอ ที เอ็ม สมควรบอกคนอื่นไหมคะ
ไม่ครับ
อ้าวไม่กากบาทไปเลยค่ะอาทีนี้เดี๋ยวครูให้อ่านเองนะ รัชชานนท์ไหนอ่านให้ครูฟ้าฟังหน่อย ข้อถัดไปคือ อ่านว่าอะไรข้อถัดไป ในหนังสือหน้าสามสิบสาม สีอะไรคะ หน้าสามสาม เจอยัง อ้าวครูบอกแล้วว่าเวลาเรียนกับครูนะคะต้องเตรียมหนังสือไว้ข้างๆตัวเลย อ้าวครูไปเดี๋ยวครูขอให้คนอื่นตอบนะพอเพียง อ้าวพอเพียงอ่านว่า
ค่ะ สีห้องนอนค่ะ
อ่าสีห้องนอนแบบนี้เราเราสามารถบอกคนอื่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องกากบาท อ้าวข้อถัดไปไหนลองหัดอ่านซิอันดา
ชื่อสัตว์เลี้ยง
ชื่อสัตว์เลี้ยงบอกคนอื่นได้ไหมคะ
ไม่จำเป็นเลย
ฮะทำไมอ่ะทำไมถึงบอกคนอื่นไม่ได้อ่ะ
บอก บอกได้
อ่าบอกได้นะคะ บอกได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกากบาท อ้าวข้อถัดไป
โอ้หนูเพิ่งเปิดเจอข้อที่หนึ่งตอบอะไรกับข้อที่สองอะคะ
อ๋อข้อที่หนึ่งตอบที่อยู่กับรหัสบัตรกด เอ ที เอ็ม
ถูกหรือไม่ต้องการ
ค่ะค่ะเพราะว่า เราไม่ควรบอกคนอื่นคนที่เราไม่รู้จักที่อยู่กับรหัสบัตรกดเงิน อ้าว ใบบัว ใบบัวถัดไปหมายเลขโทรศัพท์ผู้ปกครองควรบอกไหมคะ
ไม่ควรค่ะ
ไม่ควรบอกเพราะอะไรคะ เพราะว่าอะไรอ่ะทำไมถึงไม่ควรบอกเบอร์โทรศัพท์ผู้ปกครองกับคนที่เราไม่รู้จักอ่ะ อ่าอะไรนะช่วยเพื่อนหน่อย
ก็บางทีเขาอาจจะหลอกแล้วก็โทรไปหาพ่อแม่ก็ได้ แล้วก็บางที
อ๋อ
หลอกไปเป็นเด็ก
อ๋อเพื่อนบอกว่าอาจจะโดนมิจฉาชีพเนี่ยโทรมาเพื่อจะหลอกใช่ไหมคะหลอกเอานู่นเอานี่ก็ได้เนาะอ่ะถัดไป ถัดไป อาอะไรนี่อา อาหารที่ชอบ อาหารที่ชอบบอกได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ อาหารที่ชอบ อาหารที่ชอบ อาหารที่ชอบเป็นไงคะ
บอกไม่ได้
ทำไมอ่ะ กับบุคคลแปลกหน้าไม่เป็นไรไหมอ่ะถ้าอาหารที่ชอบเนี่ย เอาฟังนะอาหารที่ชอบนะคะ เป็นข้อมูลที่ไม่ได้เป็นข้อมูลส่วนตัวจนเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่ชอบนะคะไม่ต้องกากบาท นะคะ ไม่ต้องกากบาท อ้าวต่อไปหน้าถัดไปหน้าที่สามสิบสี่ค่ะ ถัดไปหน้าที่สามสิบสี่ น้องกรณ์ไปไหนละ น้องกรณ์เปิดไปที่หน้าสามสิบสี่ลูก น้องกรณ์เปิดไปที่หน้าสามสิบสี่ สถานที่ท่องเที่ยวครั้งล่าสุด
ครับ
บอกได้ไหมครับ
ขอคำถามใหม่ได้ไหมครับ
สถานที่เที่ยวครั้งล่าสุด เราสามารถบอกคนอื่นได้ไหมครับ เป็นข้อมูลที่เราควรจะปกปิดไหม
ไม่ควรครับ
อ่า เพราะอะไรคะ
เออ
เพราะมันไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นส่วนตัวจนเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะ ได้ร้ายแรงอะไรอ่ะข้อนี้
คุณครูเอ่อคุณครูครับ
เออ กรณ์ได้ยินไหมลูก
ได้ยินครับ
อ้าวได้ยินแล้วนะอ้าวสถานที่ท่องเที่ยวครั้งล่าสุดนะคะน้องกรณ์บอกว่า ไม่ เราสามารถบอกคนอื่นได้เพราะมันไม่ใช่ข้อมูลที่
ส่วนตัวครับ
อ่าไม่ได้เป็นข้อมูลที่ส่วนตัวจนเกินไปนะคะอ้าวข้อถัดไป แจม แจม เอา
ไม่ควรบอกค่ะ
ทำไมคะในอ่านอ่านให้ครูฟ้าฟังหน่อย
รหัสปลดล็อกมือถือของคุณพ่อ
อ้าวทำไมถึงไม่ควรบอกอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเสียหายค่ะ
อ่าเดี๋ยวเสียหายนะคะอาจจะเกิด การเอาข้อมูลเราเนี่ยละในโทรศัพท์เนี่ยมีทั้ง เอ ที เอ็ม มีทั้ง ข้อมูลสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะในโทรศัพท์ถ้ามีใครรู้รหัสของเราเนี่ยก็เขาก็จะสามารถเข้าไป ในข้อมูลส่วนตัวของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะรหัสปลดล็อกต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรหัส Facebook รหัสมือถือห้ามบอกใครเด็ดขาดนะคะ อ้าวต่อไปข้อต่อไปเนี่ยใครยังไม่ได้ตอบเกี่ยวก้อย อ้าวเกี่ยวก้อย เอาเกี่ยวก้อย
มาค่ะ
อะไรนะอะไรนะลูก
เข้ามาค่ะ
หน้าที่สามสิบสี่ค่ะ หน้าที่สามสิบสี่แบบฝึกหัดเล่มขาวหน้าที่สามสิบสี่นะคะคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เปิดเล่มขาวหน้าที่สามสิบสี่ ตอนนี้เพื่อนไปที่หน้าสามสิบสี่แล้วนะคะ พิชชาภา พิชชาภาตอบยังอ่ะเมื่อกี้ ครูจะหาคนที่ไม่ค่อยได้ตอบเอาพิชชาไม่ต้องแล้วเอาเอากันกันตั้มกันตั้ม กันตั้มอ่านให้ครูฟ้าฟังหน่อย
ลองอ่านดู
สีเขียวสีเขียว
เลขประจำตัวประชาชน
อ่าเลขประจำตัวประชาชนกันตั้มถ้ามีคนแปลกหน้ามาถามกันตั้มว่าหนู ลุงขอเลข
ไม่บอกครับ
ทำไมอะครับ
เป็นหลักฐานสำคัญ
มันเป็นหลักสำสำคัญครับ
อ่าเป็นหลักฐานสำคัญของเรา มีทั้งที่อยู่ใช่ไหมคะบนเลขบัตรประจำตัวเราเนี่ยมีทั้งที่อยู่ มีทั้งเอ่อเลขของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมิจฉาชีพนะคะ ถ้าเขาเห็นรหัสพวกนี้เขาจะเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้นะเพราะฉะนั้นห้ามบอกใครเอาต่อไปวาวา อ่านเลย
งานอดิเรกค่ะ
งานอดิเรกอันนี้คือเราบอกได้ไหมคะ
บอกได้ค่ะ
อ่าบอกได้เพราะ
เพราะมันไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวจนเกินไปค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะดีมากนะคะไหนใครยังไม่ได้ตอบครูฟ้าบ้างเนี่ย ยาดาอ๋อยาดาปิดกล้องเนาะ กรวิทย์ อันนี้ไงยาดามาแล้ว เอายาดาข้อถัดไปสีเหลือง
กรุ๊ปเลือด
อ่ากรุ๊ปเลือดนี้เราสามารถบอกคนอื่นได้ไหมคะเป็นข้อมูลที่แบบส่วนตัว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 ไหม
ไม่ค่ะ
ฮะ ไม่ได้เป็นข้อมูลส่วนตัวมากจนเกินไปใช่ไหมคะอ่าถูกต้องกรุ๊ปเลือดนะคะเราสามารถบอกได้นะคะบอกได้ แต่สำคัญสำคัญที่เราบอกไม่ได้เลยนั่นก็คือเลขบัตรประชาชนรหัสกดโทรศัพท์รหัสบัตรกดเงินและที่อยู่แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ ของผู้ปกครองนะคะบอกไม่ได้นะคะ ถ้าไม่รู้จักกันเนี่ยห้ามบอกเด็ดขาดนะคะ อ้าวทีนี้ เปิดไปที่หน้าสามสิบห้า สามสิบห้านะคะเปิดไปดูที่หน้าสามสิบห้า อย่าอาทิตย์หน้าเราได้เริ่มเรื่องใหม่กันแล้วเนาะ อ่ะหน้าสามสิบห้านะคะ หน้าสามสิบห้าป้ายชื่อทัศนศึกษาให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาข้อมูลในป้ายชื่อแต่ละกลุ่มต่อไปนี้แล้วทำเครื่องหมายกาถูกในช่องว่างใต้ภาพใต้ป้ายชื่อของกลุ่มที่สามารถเผยแพร่ได้นะคะกลุ่มที่หนึ่งอ่ะเรามาดูกลุ่มที่หนึ่ง ชื่อนามสกุลเด็กชายเดชสุนทรชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนบ้านรักน้ำหมายเลขโทรศัพท์โรงเรียน ศูนย์สี่อะไรก็ว่าไป อ่ะนักเรียนลองพิจารณาสิว่าอะไร กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามเนี่ย ที่สามารถเปิดเผย ได้ข้อมูล อ่าไหนลองอ่านให้ครูฟ้าฟังซิเอาไหนลองอ่านกลุ่มสองให้ครูฟ้าฟังหน่อยปริม กลุ่มที่สอง
ชื่อนามสกุลเด็กหญิงกาลเกต เมตตา วันเดือนปีเกิดหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าห้าศูนย์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองหมายเลขโทรศัพท์คุณครู ศูนย์หนึ่ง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  หนึ่ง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 ค่ะ
อ่ะ ต่อไปนานิ ครูพยายามให้ได้ตอบกันทุกคนนะลูก เอานานิกลุ่มสาม
ชื่อเล่นจอยหมายเลขโทรศัพท์บัญชีธนาคาร
จ้อยจ้อย ชื่อเล่นจ้อย
ชื่อเล่นจ้อยหมายเลขเลขบัญชีธนาคารหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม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 สี่ที่อยู่แปดทับทับสองแปดแปด
แปดทับสองแปด ถนน ถอจุดถอจุดอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกเป็นความรู้ก่อนถอจุดนะคะถอจุดเวลาเขาเขียนจดหมายหรือเขาเขียนที่อยู่เขาจะมักใช้อักษรย่อถอจุดถอจุดย่อมาจากคำว่าถนนนะคะ
ถนน
อ่ะต่อไป
ถนนเลียบคลองตำบลอิ่มสุขอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี หมายเลขโทรศัพท์คุณพ่อศูนย์หนึ่ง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 สองค่ะ
อ่าไหนใครตอบครูฟ้าได้บ้างขอบคุณมากนะคะที่อ่านให้ฟังนะคะนานี้น้องปรีมขอบคุณค่ะอ่ะกลุ่มหนึ่งสองสามไหนใครตอบได้บ้างว่าป้ายชื่อของกลุ่มไหนที่สามารถเผยแพร่ได้ อ่ะเดี๋ยวตอบพร้อมกันเลย อ้าวไหนตอบมาสิ
กลุ่มหนึ่งค่ะ
กลุ่มหนึ่งกับกลุ่ม
หนึ่งค่ะ
กลุ่มหนึ่งค่ะ
สอง
นะ
กลุ่มสอง
มีกลุ่มหนึ่ง ใครตอบกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสอง
หนึ่ง
กลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งค่ะ
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง
ง
อ้าวกลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่ม
หนึ่งกลุ่มหนึ่ง
วัน
หนึ่ง
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง
เกิดเดือนปีเราไม่ควรบอกนะ
มานิฟ
อ๋อ วันเกิดวันเดือนปีเกิดเราสามารถบอกได้ไหม
มันคืออะไรอ่ะ
บอกได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ ได้ค่ะ มันได้ทั้งสองอัน
อ้าวข้อ ข้อนี้กาถูกที่กลุ่มหนึ่งและกลุ่มสองค่ะ กลุ่มหนึ่งและกลุ่มสองเพราะว่าเมื่อกี้หมายเลขโทรศัพท์คุณครูเป็นไงคะเผยแพร่ได้นะคะเพราะเวลาเราไปทัศนศึกษาเผื่อเขาเผื่อเราเนี่ยหลงทางเราก็ได้เอาหมายเลขเนี้ยโทรหาครูได้นะคะ แล้วก็หมายเลขโรงเรียนก็ได้ กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองกาถูกเลยค่ะ วันนี้เราจะทำแต่แบบฝึกหัดนะลูกนะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ผ่อนคลายไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดนะคะ เดี๋ยวมีเกมให้เล่นเหมือนเดิม มีเกมให้เล่นเหมือนเดิมเลย อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูให้ดูอันนี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะให้เล่นเกมด้วย นะ ถ้ามีเวลาเหลือตอนนี้ สิบเอ็ดสามสิบ นาทีเอา
สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาวิทยาการคำนวณระดับ ข้อมูลเฉพาะพบปัญหาจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวอ่านะคะ และอันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวอ่าอันดับแรกนะคะ ข้อมูลส่วนตัวของเรา ข้อมูลส่วนตัวคืออะไร ข้อมูลส่วนตัวก็คือ ข้อมูลเฉพาะบุคคล ข้อมูลส่วนตัวนะคะ
อ้าวนักเรียนดูนะ ข้อมูล อันนี้คือเป็นไงคะ ข้อมูลส่วนตัวเห็นไหมอันนี้คือหลักๆอันนี้คือหลักๆเลยนะคะ น้องได้ยินเสียงอะไรไหมลูก อ่าโอเคนะคะอ่ะ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ หลักๆเลยที่ห้ามบอกคนอื่น ดูเลย มีเลขบัตรประชาชนเห็นไหมเหมือนที่เราเรียนกันเลย ชื่อผู้ใช้เลขที่ธนาคารเบอร์โทรศัพท์ รูปถ่ายเราอ่ะ ก็ไม่ได้นะ รูปถ่ายเราเนี่ยเพราะรูปถ่ายมันเป็นรูปถ่ายส่วนตัว นะคะ สมมุติเราถ่ายอะไรที่เป็นเป็นส่วนตัวนะคะ เราก็อย่าไปเผยแพร่ลงใน Facebook หรือเผยแพร่ในโซเชียลนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะคนที่เขาเนี่ยไม่รู้จักเราเนี่ยเขาอาจจะเอา ของเราเนี่ยไปเสียเสียหายได้นะคะ อ่ะทีนี้ อันนี้เดี๋ยวทบทวนอีกนิดนึงนะคะแล้วถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมา ถ้านักเรียนเกิดปัญหาในการเผยแพร่ข้อมูลเช่น นักเรียนเนี่ย ลืมไปว่าลืมออกจากเฟซอะ ลืมออกจากรหัสเฟซ เอ๊ะจะทำยังไงดีอะนักเรียนก็ต้องรีบเลยรีบไปแจ้งผู้ปกครอง นะคะหรือให้คุณครูเนี่ยทราบ ว่า นักเรียนเนี่ยเจอปัญหานะช่วยแก้ไขให้หน่อยนะคะครูและผู้ปกครอง นะคะก็จะช่วยนักเรียนในการแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ นะคะแล้วทีนี้นักเรียนก็ต้องไปเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ก็คือเดี๋ยวครูสมมุติว่านักเรียนเนี่ยเจอปัญหาว่าเอ๊ะ ลืมรหัสผ่านไว้ที่โรงเรียนลืม เอาออก นักเรียนก็ต้องรีบแจ้งเลยเพื่อที่จะให้ครูผู้ปกครองเนี่ยช่วยในการขอเปลี่ยนรหัสผ่านให้ แล้วถ้ามันเกิดเหตุมากกว่านั้นก็คือมีคนเอาข้อมูลของนักเรียนเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดเช่น ทักไปยืมเงิน เอาเฟซของเราทักไปยืมเงิน แบบนี้นะคะผิดเลย ให้ไปแจ้งความ ให้ไปแจ้งตำรวจ และตำรวจเขาก็จะ ดำเนินคดีให้นะคะจับคนร้ายให้ นะคะ อ่ะเห็นไหมคะอันตรายมากจากการที่เราเนี่ยเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของเราที่ไม่จำเป็นนะคะ เห็นไหมคะ ขโมยอ่ะ ขโมยข้อมูลง่ายๆเลย เห็นไหมคะ เวลานักเรียนเนี่ยเข้า สมมุตินะเล่นเกมหรือเปิดเว็บโฆษณาอะไรแบบเนี้ยมันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นข้อความแบบนี้ให้ว่าคุณคือผู้โชคดีส่งเลขบัญชีมาเดี๋ยวเราจะโอนเงินให้ เราก็หลงเชื่อเลยช่วงนี้ยังไม่มีตังค์อยู่ใช่ไหมเออเอาเลขบัญชีให้เขาเลยเผื่อเขาจะส่งตังค์มาให้เรา เป็นไงคะเขาหลอกเอาอะไรของเราไปแล้ว หลอกเอาเลขบัญชีธนาคารของเราไปแล้ว นะคะ นี่แหละผลของการเล่น โซเชียลนะคะแล้วเราเผลอไปกดโฆษณาอะไรไปนะคะ ไม่ได้นะคะเช่นบางทีเนี่ยเราดูดวงมันมีเว็บดูดวงอ่ะ มันให้เราใส่วันเดือนปีเกิดใช่ไหม แล้วก็ให้ใส่เบอร์โทร นี่แหละมันก็เอาข้อมูลของเราตัวนี้แหละ เข้ามาเลยในโทรศัพท์เราว่าเนี่ยได้มีการเก็บค่าบริการนู่นนี่นั่นนะคะเพราะเขาเนี่ยเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปแล้วนะคะ อ่าโอเคนะคะทีนี้ เหลืออีกห้านาที เหลืออีกห้านาที เป็นการผ่อนคลายนะผ่อนคลายอีกแล้วล่ะ เอา เดี๋ยวนะลูก อ้าวหายแล้วจะได้เล่นไหมวันนี้ จะได้เล่นเกมอีกไหมเนี่ย วันนั้นเราเล่นอะไรกันแล้วอ่ะ เอา Angry Bird ไหม Angry Bird ลองดูไหม เกม coding เรามาเล่นเกม coding กันเอา ไหนดูซิจะให้เดินไปทางไหนแพรไหม หันมันมีมันมีบัตรคำสั่งไปด้านข้างหน้าไปหันทางซ้ายหันขวาไปทางไหนคะ
อืม
Bird ให้ Angry Bird ลงมาหาหมูเขียวทำไงอ่ะ
เดินลงค่ะ เดินไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าเหรอเอาลองดูนะ อ่าไปไหนต่อ ไปไหนต่อเอาไหนช่วยกันตอบเร็ว ไปไหนต่อ เนี่ยครูเปิดไมค์ละ
ฟ้าโรดี
เอาไปข้างหน้า
คุณครูบอกว่าให้
ข้างหน้าอีก
น้ำ น้ำไป
เอาอ่าได้แล้วเห็นไหมคะแสดงว่าบัตรคำสั่ง บัตรคำสั่งเราถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าถูกต้องนะคะบัตรคำสั่งเราถูกต้องนะคะอ่า
ต้องครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อน พอหอมปากหอมคอโอเคไหม
บอกว่าแค่นี้ บอกแค่นี้
เดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะคะ ได้ ด้วยโอเคไหม อ้าว เห็นไหมถ้าเรารีบตั้งใจเรียนอ่ะ ก็จะได้เล่นเกมเร็วๆเป็นไง เดี๋ยวรอบหน้านะ วันนี้เดี๋ยวให้ให้แค่นี้ก่อน นะคะ วันนี้เดี๋ยวให้แค่นี้ก่อนจะได้มีแรงกระตุ้นหน่อย โอเคไหมคะ อ้าว นั้นครูฟ้าขอตัว ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว
อ้าวเดี๋ยวเจอกันนะคะงานก็ส่งเหมือนเดิมนะคะส่งมาในกลุ่มส่งงานเหมือนเดิมเนาะ
บ๊ายบายนะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย